กราบสวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กับรายการ Wolf Channel ที วี นะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนทำ intro ก็โปรแกรมก็ตามชื่อแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปมาใครที่อยากดูแต่ผมจำไม่ได้แล้ว ไว้ไปดูคลิปคนอื่นกันนะ ขั้นตอนการทำ intro นะ ก็ไม่ต้องยากมายฮะ ก็แค่หาพงหาภาพที่คุณวาดนะฮะ เนี่ยมาแปะไว้เนี่ย เนี่ยตามขั้นตอนข้างล่างเลยฮะ นี่ฮะ ตามขั้นตอนข้างล่างตรงนี้ฮะ ถ้าคุณจะรู้เลยว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่สำคัญมาก น่า ตอนนี้ฮะ เป็นขั้นตอนที่โคตรจะง่ายฮะ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรยากๆฮะ ก็ไม่อยากจะเปิดฮะ เพราะเสียงมันดังไปดูใน intro ที่ผมทำแล้วฮะ เสียงมันดัง โอเคฮะ ขั้นตอนการทำ intro นะ เดี๋ยวก็จะทำสอนทำกันแล้วแป๊บนึง ขอลบพวกนี้ออกก่อน อ่า จะได้สอนทำกันแบบรวดเร็วเลย อ่าพวกวิดีโอนี้อย่าเพิ่งลบฮะเพราะเออเออลืมไปมันอยู่ในนี้ไม่หว่าโอเคฮะ ลบให้หมดนะ โอเคฮะ ผมจะมาสอนทำนะ ขั้นตอนแรกฮะ คุณต้องมี วี โอ ฮะ ถ้าเกิดมันยาวเกินไปฮะ เนี่ย ถ้าเกิดมันยาวเกินไปนะฮะ ให้คุณทำการย่นระดับให้มันอยู่เท่าๆกับจุดที่คุณต้องการฮะ มันจะเป็นจุดที่ดีมากฮะ จากนั้นก็ใส่ภาพ อันนี้ฮะ อันนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่อยู่ข้างล่าง เป็นภาพนี้ฮะ ต้องอยู่ตรงนี้ฮะ เออไม่ใช่ตรงนั้น ไม่ใช่ดิ ตรงนี้ต้องอยู่ข้างบนครับ ตอนนี้ฮะ อยู่ตรงนี้ เสียงผมอาจจะไม่ดังนะ เพราะผมเป็นไข้เนาะ น่าจะไม่มีใครห่วงผม อืม ก็น่าหนา เฮ้ย ผมใส่ภาพนี้บอกว่า เออ ไม่ได้ใส่นี่ โอเค โทษทีฮะ มันเป็นแค่ไอ้ภาพเก่าที่ผมเคยทำอะ ตอนนั้นนี่ฮะ ก็ย่นลงมาให้อยู่ตรงระดับที่คุณต้องการนะ แล้วก็จะได้แบบนี้ ก็คือภาพ intro ที่ผมทำอะ เดี๋ยวไว้ผมจะขอปรับระดับเสียงให้ผมก่อนนะ โอเคฮะ ผมจะเปิดวิดีโอนี้ให้พวกคุณดูนะว่ามันใช้ได้จริงเปล่าฮะ โอเคฮะ เริ่ม โอเค นั่นก็คือการทดสอบเมื่อกี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นการขั้นตอนการทำ intro ง่ายๆฮะ ก็ใช้โปรแกรมนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะไปหาลิงก์โหลดมาให้ก่อนนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายแล้วนะ สวัสดีครับ ปิ๊ว